ไอความสำเร็จของ ASEAN อันหนึ่งเนี่ยที่เรามีส่วนสำคัญอย่างมากเลยก็คือการทำ AFTA ASEAN Free Trade Area
อืม ใช่ครับ
ซึ่งเราทำมาเนี่ยเมื่อปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
อืม
เริ่มปฏิบัติ เก้าสิบสามนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ต้องให้เกียรติคุณอนันต์ปัญญารชุน
ครับ
ท่านเป็นคนจัดการนะครับให้มีการข้อตกลงนี้เกิดขึ้น
ครับ
ผมก็ไปช่วยท่านทำรายละเอียด ก็ได้ข้อตกลง AFTA ขึ้นมา
ครับ
พอได้ AFTA ขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าการค้าขายรถยนต์เนี่ย
อืม
ก็ได้สิทธิพิเศษในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ทั้งหมดเลยนะเราจะเห็นว่าตอนนี้รถหลายหลายยี่ห้อเนี่ยครับหลายรุ่นเนี่ยบางรุ่นผลิตที่อินโดนีเซีย
อืม
เช่น บี เอ็ม เนี่ย บี เอ็ม เนี่ยบี
อืม
เอ็ม ซีรีส์แปดผลิตอินโดนีเซีย
ครับ
ซีรีส์ห้าผลิตที่ไทยเป็นต้นแล้วก็ค้าขายกันโดยไม่ต้องเสียภาษี
ครับ ครับ
ขาเข้านะฮะภาษีสรรพสามิตก็แล้วแต่ประเทศไป
ครับ ครับ ครับ
ภาษีขาเข้าไม่ต้อง
ครับ
มีมาเลเซียเนี่ยเข้ามาช้าหน่อย เพราะว่าเขามีเขามีนโยบายรถยนต์แห่งชาติโปรทอน
ครับ ครับ
แต่ตอนหลังนี่เขาก็เปิดแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น อี วี จะไปขายที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
<laughs> ใช้ประโยชน์จาก AFTA ได้เลย AFTA เนี่ยเลยเลยทำให้สินค้าต่างๆที่เราผลิตใน ASEAN เนี่ยนะครับสามารถผ่านไปผ่านมาได้โดยไม่ต้องเสียภาษี อันนี้อาจจะมีข้อยกเว้นเรื่องสินค้าเกษตร
ครับ ครับ แล้วก็สามารถแข่งในตลาดโลกได้ด้วย
ได้เลยเมื่อมันเมื่อมันเมื่ออาจารย์สามารถทำรุ่นนั้นในประเทศนี้รุ่นนี้ในประเทศนั้นตามตามสเกลเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
ต้นทุนมันก็ต่ำ
ครับ
ต้นทุนมันต่ำมันก็ไปขายที่ไหนก็ได้